แต่สังเวียนนี้ไม่มีกระดูกครับเรียบร้อยครับ แต่ว่าปล่อยตัวออกมาแม่สวมแว่นตามีสัญลักษณ์ของเมอริคิดว่าโดนจิ้ม
วันนี้มีคิดสวรพินนะครับมา
ขยันจ้วงนะครับขวามาซ้ายคืน
โอ้โห
หนาวครับไม่กลัวเหมือนกันครับจอมโหดครับนี่เป็นคู่ที่5 นะโอ้
โอ้โหเจอหมัดขวาครับ
ยนี่แหละครับนี่แหละครับแตกด้วยหรือเปล่าครับหน้าผากครับ แต่สังเวียนนี้ไม่มีกระดูกครับเรียบร้อยครับโดนนับด้วยแตกด้วยอ้าวครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ
โอ้โหขวาทิ่มตรงๆครับ
แต่ว่าเรียบร้อยครับจบเลยครับ เปลี่ยงเข้าไปครับ ต่างคนต่างสวนครับแต่ว่าซาจาร์ถึงก่อนครับมีอาการครับเป๋แล้วก็จิ้มขวาอีกทีหนึ่งครับ
นี่ครับจิ้มขวาตรงๆครับนี่คือนับสุดท้ายนะครับ พยายามเต็มที่นะครับจอมโหด โอ้โหแต่ดูขวาครับขวาทิ่มไปตรงๆครับ
แคบแคบแม่นแม่นนะครับดูครับ ดูมุมแคบๆของช่อง8กดมาให้ดูครับ ต่อยแบบลักต่อยครับแล้วเข้ากระโดงคางพอดีครับโอ้โห
หมัดงัดเอาหูย
ประหยัดไม่ได้ประหยัดแล้วโดนแบบนี้โดนบัตรแล้วซึมอีกแล้ว
เอา
แม่ผัดกันเปลี่ยนเสิร์ฟครับ
โอ้โห
โอ้ย
ศอกครับลูกนี้
ซ้ายด้วยนะครับซ้ายกับขวาโดนแข้งยกกาดสูงๆเลยครับหนุ่มพรเทพทีมหน้าครับมาที่นี่ต้องขยันแล้วแก้ปัญหาเฉพาะ
โอ้โหชิงจังหวะกันนะครับมวย
เล่นไหลครับจิ้ม 1-2 เข้าไปจิ้มหน้าสะบัดตาได้ครับเป็นไงครับ
เปลี่ยนเร็วนะครับโซมิออง
ลุยไปลุยไปอ้าว โอ้โห
โอ้โห
อ้าวโดนฮุกขวานะครับหนุ่มพรเทพซึมแล้วอย่าฮุกขวาของโซมิอองเข้าไป ตัวเองก็เตะเข้าครับแต่ว่าโดนฮุกขวาครับ ครับต้องล็อกไว้ก่อนครับโอ้โห
เอาละครับปล้ำโอ้โหแทงสวนแข้งขวาเริ่มทำงานนะครับ
โดนแข้งขวาเข้าไปไม่บังนะครับโซมิออง ขวาอีกแล้วอ้าวเมดิซี่มาแล้วอ้าวระวังหมัดนะครับระวังหมัดครับ
หมัดงัดโอ้โห
ประหยัดไม่ได้ประหยัดแล้วโดนแบบนี้โดนหมัดแล้วซึมอีกแล้ว
เอ้า
แม่ผัดกันเปลี่ยนเสิร์ฟครับ
โอ้โห
โอ้
ศอกครับลูกนี้
ย อ้าวยังพอไหวยังพอได้ทีมหน้า ฟื้นแล้วยังหนุ่มพรเทพขวามาแล้ว แม่ไปแล้วหน้าเช็ดโดนอีกแล้วโดนหมัดอีกแล้ว หักศอกโอ้โหเรียบร้อยครับ ต้องโดนนับอีกทีครับ
เจอศอกนะครับ
รอดไม่รอด โอ้ยมาล้มอยู่หน้าผู้บรรยายเลยครับ
โอ้โหดูครับเต็มหน้าเต็มตาไปหมดเลยครับตอนนี้หนุ่มพรเทพโดนเข้าไปโอ้
โอ
้
ย
ยทางด้านหนุ่มพรเทพครับแต่ว่าอย่าไปโดนศอกครับแสลงศอกอยู่แล้วครับตอนนี้
เชียงใหม่อาจจะร้อนมากแต่ว่าตอนนี้ช่อง8ร้อนระอุอีกแล้วร้อนระอุอีกแล้ว เตะเขาได้ครับแต่ว่านี่ครับเจอลูกงัดเข้าไปครับ ไปก้มครับไปก้มนะครับแล้วเจอศอกครับ
นี่ซึมไปแล้วนะครับ
โอ้โห เดือดกว่านี้ก็น้ำต้มกาแฟแล้วครับคุณมรุตครับ <laughs> เหลือรับประทานอย่างนี้ครับแต่ละคู่แต่ละคู่ หลากอารมณ์จริงๆครับ
นี่ครับโอ้โหเจอศอกของโซมิอองเข้าไป ฟันเข้าไปเต็มๆขมับนะครับนี่คือนับแรกนะครับที่โดน เป่าตุกนับไปครับบอกให้ยกมือครับกว่าจะเรียกสติคืนมาได้ยกมือมาเอ้า ลุยต่อครับ เราดูครับหมัดชุดของโซมิอองแล้วก็ฟันศอกอีกทีนะครับโอ้โห
นี่ครับเตะเข้าไปยอดอกทีครับ โอ้โหนี่ถือว่าเป็นลูกตามน้ำนะครับ ฟันครับปัง ร่างกายยังไม่สัมผัสพื้นครับบะเข้าไปอีกทีครับ
And your winner by unanimous decision goes to the blue corner!